ใช่ไหมอันนี้เอามาใส่ในนี้ตัวนี้เอาอะไรมาใส่คะ ไหนไหนไหนอันไหนจับคู่กัน
อันนี้ดูก่อน
โอ้ถูกต้อง และอันนี้ล่ะคู่กันไหน ไหนไหน ชี้ช้าๆสิเพราะมองไม่เห็น ไม่เอา เอาอันนี้ไว้อยู่ตรงไหน ถูกต้องอันนี้ ลากไปเลยลากไป ลากมา ตืดตึงเอาถูกต้องอันเนี้ย ตืด ตึงเก่งมากอันนี้ ตืด เก่งอันเนี้ย ตืดตึง อีก5คะแนน
อันนี้ล่ะ
โอ้ยนี่หมูอันนี้หมูเลย
ไอ้นี่
นี่หมูเลย
อันนี้ล่ะ
อันนี้หมูมากเลย
ไม่หมู
หมูสิหมูสิอันนี้แม่ปลาคู่กับ
หรอก